ครับนัดนี้ครับ
นัดนี้ทีมหวานเย็นก็ถือว่ายังคงโชว์ฟอร์มเทพอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ลูกไซล่าหวังว่าจะมา เบรกทีมหวานเย็น แต่ว่าก็คงจะมีโอกาสน้อยเหลือเกินว่าครึ่งแรกโดนนำไปแล้ว
ครับ
แต่ว่าไม่แน่นะครับหวานเย็นอาจจะแก้เกมไม่ใช่ ลูกไซล่าอาจจะแก้เกมกลับ
ใช่ละ
จะชนะ
มาในครึ่งหลังนะครับ
5-1
ครับ
สามารถพลิกชนะได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าทีมลูกไซล่ามีโจนะครับ
ครับ
ซึ่ง
ครับ
คนให้กำลังใจอยู่ข้างๆก็ให้กำลังใจอย่างเต็มที่เหมือนกัน
ครับ
โจก็เลยมีโอกาสที่จะขึ้นไปยิงประตูได้นะครับ
ตอนนี้เอาไมค์ลงก็ได้ค่ะ
ครับ เป็นไงครับสำหรับกำลังใจ
เต็มที่ค่ะ คิดว่านัดที่สองคู่ที่สองชนะแน่
เอาละครับนำทีมโดยโจสลินโยเบอร์3นะครับเดินลงสนามแบบขาหล่อนแล้วกัน เพราะว่าหมดแรงในครึ่งแรกไปแล้ว
สวัสดีครับอาจารย์ครับ สปอนเซอร์รายใหญ่ ของฟุตซอลในวันนี้ครับ
ลูกชายล่านะครับ
วิดีโอครับ
ยังไม่ยอมแพ้นะครับเขาบอกว่า สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารว่างั้นนะครับ ลูกกลมมีลมอยู่ข้างใน